ปกติเนี่ยเครื่องชุดเดิมต้องบอกว่าเครื่องชุดเดิมเนี่ยบอกได้ไหมว่าขนาดลูกประมาณเท่าไหร่แต่ทีนี้เห็นช่างใหม่ก็รื้อรถรื้ออะไรมาแสดงว่าก็ไม่มั่นใจในเวลาที่ที่ตัวเองมีเหมือนกัน
พอเราแชมป์แล้วเนี่ยเราก็ต้องหาความท้าทายใหม่ๆครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับนากโนตได้รับมอบหมายจากผลิตภัณฑ์ Six Engine Oil นะครับให้มาสัมภาษณ์ทีมแข่งแต่ละทีมที่กำลังซุ่มเตรียมรถในรุ่นของการแจกรางวัลเงินแสนไม่ว่าจะเป็นรุ่นหกเจ็ดไม่ชักเจ็ดสองชักเก้าเวฟอวตารและที่เป็นรุ่นไฮไลท์ที่ขาดไม่ได้เลยรถเยอะมากๆแล้วก็กระแสที่กำลังบูมคือสองจังหวะ open ช่างร้อยห้าโลแล้ววันนี้ผมก็ได้รับเกียรตินะครับบุกมาถึงบ้านเลยนะอยู่กับเขาเรียกว่าช่างที่หมายมั่นปั้นมือว่าจะต้องทำรถให้พร้อมที่สุดเพื่อจะไปวิ่งในสนามที่โคราชในวันที่เจ็ดกันยายนรายการของ Six Engine Oil นะครับสวัสดีครับใหม่บางแคครับ
ใช่ครับ สวัสดีครับ
โอ้เข้ามาไอเราก็นึกว่าเราจะเห็นรถที่พร้อมเครื่องพร้อมที่จะสตาร์ททำไมถึงรถทั้งสองคันทำไมยังไม่มีเครื่อง
คือตอนนี้จริงๆมันมีแต่ว่าเราอยากจะให้มันเร็วกว่าเดิม
ครับ
ตอนนี้กำลังกำลังทำอะไรแล้วก็กำลังเตรียมพร้อมที่จะอัพเครื่องยนต์ให้ซีซีแล้วก็เวลามันดีกว่าเดิมครับ
อ่า ครับ
ก็ก็เลยยังไม่ได้ใส่เครื่อง แต่ว่าทันแน่นอนครับ เพราะว่าตอนนี้เราเตรียมของไปได้ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
เท้าความก่อนว่าแล้วปกติเนี่ยเครื่องชุดเดิมต้องบอกว่าเครื่องชุดเดิมเนี่ยบอกได้ไหมว่าขนาดลูกประมาณเท่าไหร่ใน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 
ฮะ ครับ ชุดเดิม เจ็ดสิบสี่มิลครับ
ในในรถของ เค อาร์ ใช่ไหมช่างใหม่ชำเค
ครับชุดเดิมเป็นใช่ครับ
อาร์ เพราะฉะนั้นรุ่นนี้ก็จะเป็น เค อาร์ ผสม แดด อะไรพวกนี้
อ่าใช่ใช่ก็ไม่จำกัดอ่าไม่จำกัดอยู่แล้ว
อ่าจะไม่มีสี่จังหวะ อ่า สเต็ปเดิมลูกเจ็ดสิบสี่เคยวิ่งในระยะทางสองร้อยหนึ่งเมตรวิ่งอยู่ประมาณเท่าไหร่
ฮะ ถ้าวิ่งแบบสถิติเวลาวันแข่งจริงเลยก็ล่าสุดที่สนามคลองสิบสี่ก็
ครับ
ห้าจุดเก้าสาม
ห้าจุดเก้าสาม
ใช่ครับ ห้าจุดเก้าสาม
แล้วคิดว่าเวลา ห้าจุดเก้าสาม เนี่ยมีที่ยืนไหมสนามนี้
มีครับ ถ้าถ้าโดยปกติแล้วมันมีแน่ๆแล้วเพราะว่าเรารู้เวลาของช่างแต่ละคน
ครับ
นี่อยู่ คือเราก็เบียดเบียดกับเขาเนี่ยแหละ อยู่ที่จังหวะและโอกาส
อ่า แต่ทีนี้เห็นช่างใหม่ก็รื้อรถรื้ออะไรมาแสดงว่าก็ไม่มั่นใจในเวลาที่ที่ตัวเองมีเหมือนกัน
ครับ จริงๆอ่ะเราก็มั่นใจอยู่แต่ว่าการทำรถมันจะต้องคอยปรับเปลี่ยนอัปเดตให้มัน
ครับ อ่าอ่าอ่าเพราะ
ให้มันทันต่อคนอื่นอยู่ตลอดเวลา
เวลาเราเราก็ไม่รู้ว่าเขาเพิ่มอะไรมาเราก็ต้องเพิ่มเติมไปเพื่อความชัวร์ของทีมเรามากที่สุดประมาณนี้ไหม
ใช่ คือจริงๆแล้วอ่ะเครื่องยนต์ตัวก่อนที่จะอัพเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ที่ใช้ตั้งแต่แรกประมาณสองปีละ
ครับ
ที่ที่ทำมาที่เราไม่ได้ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรเลยเราเพียงแต่ไล่เก็บรายละเอียดตอนนี้เรามั่นใจกับข้อมูลที่ที่เราทำมาแล้วเรารู้แล้วว่าตรงไหนใช้ตัวเลขเท่าไหร่และเท่าไหร่แล้วเราจะต้องเพิ่มสัดส่วนอีกเท่าไหร่
ผมถามนิดนึงเมื่อก่อนช่างใหม่ทำแต่แดด
ใช่
เห็นไปไหนก็แดดแดด
แอลเอส ก่อนแล้วก็มา แดช นะ
ร้อยห้าโลร้อยห้าโลแล้วทำไมนึกยังไงถึงมาเปลี่ยนเป็นในรูปแบบของ
ใช่ใช่
เค อาร์ หกเกียร์
คือมันมัน ต้องวิวัฒนาการไปเรื่อยๆ เพราะว่าจริงๆผมทำรถ ถ้าสมมุติว่ามันได้แชมป์แล้วเนี่ย
ครับ
เราจะเอาเราจะไม่เอาเงินไปลงกับในรุ่นเดิมๆที่เราผ่านการแชมป์มาแล้ว พอเราแชมป์แล้วเนี่ยเราก็ต้องหาความท้าทายใหม่ๆครับ
อ่า
ใช่ แล้วก็เลยมาจับรุ่นที่มันเป็นแบบที่สุดแล้วอ่ะคือถ้าความเร็วที่เร็วที่สุดในในประเทศไทยตอนนี้ก็ต้องเป็น
นะ
เค อาร์ ถ้าในรุ่นสองจังหวะเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ใช่ เราก็เลยเลือกที่จะมาทำ เค อาร์ แทน เพราะว่าดูจากพื้นฐานเครื่องมันดีกว่า
อืม ครับ
มันอะไรกว่า
เออผมอยากจะถามตรงนี้แหละว่าพื้นฐานเครื่อง แดด กับ เค อาร์ เนี่ย ทำไมถึงถึงคิดว่า เค อาร์ มันพื้นฐานเครื่องมันดีกว่า ห้องอากาศมันใหญ่
ใช่
มันไปได้หลายทาง
เอ่อ
เกียร์มันแข็งแรง ห้องแท้งมันใหญ่อะไรประมาณนี้ไหม
ถ้าสำหรับผมเนี่ยหัวใจสำคัญที่ผมเลือกใช้เนี่ยเพราะว่าชุดคลัตช์ของ เค อาร์
ครับ
จบสุดละ
อ่า
ใช่ มีทั้งลูกปืนไม่ล็อกแล้วก็ขนาดของความโตของตัวแผ่นคลัตช์
ครับ
จับเอาอยู่แน่นอนใช่ฮะ
อืมสำคัญ อ่า
เพราะว่ารถที่มีกำลังเยอะๆเนี่ยคือยังไง ถ้าแผ่นคลัตช์จำนวนแผ่นคลัตช์แล้วก็ความโตของชุดคลัตช์เนี่ยคือเอาอยู่แน่นอน
เปรยๆได้ไหมว่าชุดเก่าเนี่ยเป็นเครื่องลูก เจ็ดสิบสี่ ชักเท่าไหร่
ใช่ ชักสองมิล
ชัก สอง มิล
ใช่ครับ
แล้วในวันที่ เจ็ด กันยาเพื่อนๆแฟนคลับหรือ เอฟ ซี ที่กำลังจะเดินทางไปเชียร์ในรุ่นนี้บอกได้ไหมว่า up step มาเป็นลูกอะไร <laughs> ถามได้ไหม
ตอนตอนนี้ตอนนี้ยังบอกไม่ได้ใช่คือ
ยังอุบไว้ก่อน ลูกก็เพิ่มชักก็เพิ่ม
เพิ่มแน่นอน เพิ่มทั้งคู่
แล้วมันมีอย่างอื่นเพิ่มเติมขึ้นมาอีกไหมนอกจากลูก
มีรายละเอียดอย่างอื่นด้วยครับ อย่างเช่นพวก clearance ในเครื่อง
อ๋อ
อ่าเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้แตกต่าง
อืมนี่แหละ เพราะผมเห็นนะบางบางคันนะ ผมจะบอกว่ารถลูกใหญ่เนี่ยเสียงมันจะดังแหวน
อ๋อ ดัง ดังแน่นอน
อ่ะ
มันต้องดัง
แต่พอรถช่างใหม่เนี่ยสตาร์ทเหมือนเครื่องแบบไม่มีเสียงแหวนไม่มีเสียงอะไรแสดงว่า clearance ดีมาก
มีมีมี มีกระพือเหมือนกันพี่ มีกระพือแต่ว่า
อ่าอ่าเพราะอะไรถึงต้องมีเสียงอ่ะ
อ่า เพราะว่าตัววัตถุดิบตัววัตถุดิบ
อืม
ตัวลูกสูบ ตัวแหวนอย่างเงี้ย
ครับ
พอมันใหญ่ขึ้น มีความหนามากขึ้นอย่างเงี้ย ถ้าเราเอา clearance ที่ ที่เหมือนรถ standard อย่างเงี้ย
ครับ
มัน พอมันเบ่ง มันขยายแล้วมันติด ติดตลอดติดแน่นอน
อื มเพราะอย่าลืมนะพอเหล็กมันโดนความร้อนมันเบ่งใช่ไหม
คือ ใช่ ใช่ ใช่ใช่ เบ่งแน่นอนครับ
เพราะฉะนั้นในตระกูลสองจังหวะเนี่ย clearance เนี่ยสำคัญ
ใช่ครับ clearance เป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องรู้
แน่นไปก็ติดหลวมไปก็ไม่มีกำลัง
ใช่ ใช่ครับ
โอ้โหเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
คือถ้าสมมุติว่าเราเอา feeler gauge วัดแหวนแล้วนะ ถ้ามันเลยค่าไปแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าเวลาเราหายเนี่ย เราเช็คดูได้เลย
อืมละเอียดยิบ
รู้เลย ใช่ครับ
โอ้ก็ถือว่าเตรียมความพร้อมก็แล้วรู้ข่าวสารมาจากไหนว่างานซิกจะแจกแสน
อ๋อ โดยเริ่มต้นคือนาดินโทรมาแจ้งโทรมาแจ้ง
อ่า
แก แกจะถามเรื่องกติกาก่อนว่าแต่ละคนเนี่ยเขาก็ถามหลายๆคนอย่างบางลีมน้าแหบอะไรเงี้ย
แน่นอน อ่า ครับ ครับครับ
ในเรื่องของน้ำหนัก
อืมอืม
เพราะว่ามันเป็น มันเป็นส่วนที่ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันคือรถ
ครับ
ร้อยห้า โลจริงนะ ที่เราแข่งกันมาตั้งแต่เริ่มอ่ะ
ครับ ครับ
แต่จริงๆแล้วรถ เค อาร์ พอประกอบไปแล้วแล้วมันเกิน
มันเกิน
ใช่ มันเกิน
อ่ามันเกิน
ก็สนามนี้ก็คงคุยกันจบที่ประมาณร้อย ร้อยแปดโล
ครับ
ประมาณนั้นครับเดี๋ยวกติกาออกอะไร
ก็ประมาณนั้น ก็คือ ความพร้อมเนี่ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ชัวร์แน่มีคันเก่าจันทบุรีโมเดลสีชมพูแล้วก็
ใช่ จันทบุรีเดล อันนี้เป็นเฮียชัย
นี
powder coat จริงๆจริงๆแกทำเครื่องรถทิปนะเครื่องที่ใส่เนี่ยคือเครื่องรถทิป
่ อ่า เหรอ
ใช่เครื่องรถทิป
เอาแล้วเฮียใช้ power coat
แต่แต่แกแบบว่ามีโครงอยู่ไง
ครับ
ก็อยากจะลองอ่ะอยากจะรู้
อ่ะ ได้เพราะฉะนั้นก็นี่ก็คือความพร้อมของในรุ่นของ Super Open สองจังหวะในระยะทาง สองร้อยหนึ่ง เมตรที่สนามเก่งสปีดหรือว่าจอหอเก่าที่โคราชในวันที่ เจ็ด กันยาก็ฝากเป็นกำลังใจให้รุ่นนี้ด้วยแจกแสนนะครับแจกเงินรางวัลรวมเฉพาะรุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับ หนึ่งแสน บาทเพราะฉะนั้นก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่างใหม่ด้วยแล้ววันนี้ผลิตภัณฑ์ซิกนะครับ
ครับ
Engine Oil ก็
ครับ
นำน้ำมันเครื่องมาให้ช่างใหม่ได้ใช้ได้ service รถนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็เจอกันวันที่ เจ็ด กันยาครับบอสซิกนายจัดให้ครับขอบคุณครับช่างใหม่ครับ
ครับ ครับพี่